For my close-up.
มาครับ วันนี้มาอัดคลิปตอนเล่นอิคาริสนะ ใน ไอ ดี หมูแดง วันนี้มากดสองคนกับปาเชียนะ
What
เพราะว่า อยากจะกดสามคนเหมือนกันแต่คุณหมูแดงไม่เล่นไง เราก็เลยเอา ไอ ดี คุณหมูแดงมาเล่นนะ เพราะว่า ไอ ดี ผมขึ้นแรงราชันไปแล้ว กดกับปาเชียไม่ได้เนาะ
Study.
แล้วอีกอย่างมันใกล้จะรีแรงละ ก็เลยเอา ไอ ดี คุณหมูแดงมาเก็บ เก็บดาวให้ขึ้นราชันนะ พยายามเก็บนะ ไม่รู้จะขึ้นทันหรือเปล่าตอนนี้เหลือสามวันละ แต่น่าจะได้แหละ เพราะว่าตอนนี้ผมแรงเอ่อกำเนิด กำเนิดสี่ละ ตัวหมูแดงเนี่ย
I see far, and know. I see far, and know I will come.
ให้ดูนะ ก็แบรนด์ก็พื้นฐานนะครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะ พิกแบนก็คือปกติเลย
Need a little chaos in your life?
คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมคงไม่ต้องวิเคราะห์ การพลิกตัวอะไรมากมายหรอกมั้ง เพราะว่า
You have need of my advice.
มันเป็นตอนเนี้ยในคลิปที่ผมอัดเนี่ย อยู่แรงไดมอนด์หนึ่งมั้ง
Business do you have with an Eternal?
ก็เลย ผมไม่ต้องวิเคราะห์ตำแหน่งอะไรมากมาย เพราะว่า <laughs> แรงนี้เขาก็หยิบโยนโยนหยิบแบบไม่คิดกันอยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ แต่ตัวทีมผมจะได้เปรียบกว่านะ เพราะว่ามีเวนอม แล้วก็มีผมที่เล่นอิคาริส แล้วก็มีปาเชียเล่นแบล็กไนท์นะ ก็ทีมผมก็จะตัวโกงเยอะกว่านะ ทีมนู้นก็ไม่ค่อยมีตัวโกงเท่าไหร่นะ ก็จะมีแร็คคูนที่ late game จะจะค่อนข้าง โอ พี เรียกว่า โอ พี ได้ไหม เรียกว่าค่อนข้างเก่งกับ อินวิส เออ กับ Human Torch ที่ถ้าเล่นดีมันก็ดี แต่ว่าถ้าเล่นห่วยมันก็โยน <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนะครับ
Heroes attack.
ก็คลิปนี้จะมาอัดให้ดูว่า อิคาริสนี่ก็เป็นตัวที่ ใน rank สูงๆเขาฮิตกันมากเลยนะ rank ราชัน rank จอมราชันอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวผมไม่มีนะ ใน ไอ ดี ผมไม่มีไม่มี
A single lapse of vigilance can bring disaster.
ฮีโร่ ผมก็เลยมาเล่นใน rank นี้ ซึ่งก็ อ่า ก็หลายๆคนก็คงจะเข้าใจได้นะว่าตัวผมมันไม่มีตัวไง ก็เลย สำหรับอิคาริสสำหรับผมก็คือไม่ได้เล่นช่ำชองอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าตบ ตบไก่แรงใดเนี่ยมันก็ไหวอยู่นะ คือเพราะว่าอิคาริสเนี่ยเป็นตัวที่ โอ พี มากนะครับ ใน ในแรงบนๆเนี่ย คือหยิบบ่อยมาก พอๆกับเวนอมเลยมั้ง ที่เห็นหยิบบ่อยๆเนี่ย เวนอมแรงแรงบนๆก็คือหยิบบ่อยมากเหมือนกันนะ เพราะตัวมัน โอ พี กันจริงๆนะ อีคาริสนี่คือเป็นตัวจ่าย damage ที่สูงมากนะครับ damage มันกระจายเหมือน หอกสลิม ไม่ใช่หอกดิ เหมือน passive สลิม แล้วเวนอมก็เป็นตัวที่แรงมากแล้วก็อึดมาก <laughs> แถมมี skill เข้าไปทำ damage ด้วยนะ ซี ซี ก็มี ตัวมันน่ารำคาญมากเช่นกันนะครับ ใน rank บนนี่คือถ้าเวนอมหลุดนี่ คือก็หยิบกันแทบทุกเกมนะ แล้วยิ่งใครเจอเวนอมนี่ ใครเคยเจอเวนอมที่เล่นช่ำๆนี่ก็จะรู้ว่ามันปวดกระบาลมากนะฮะ เจอแต่ละเกมเนี่ย คือ mage หรือ carry นะ ถ้าโดนเวนอมกระโดดอัดนี่คือยังไงก็ตายนะครับ คือมันรอดยากมาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ออกของ damage แค่ชิ้นเดียวมันก็แรงอะ แต่อิคาริสนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงเยอะหรอกมั้ง เพราะว่ามันเป็น เป็น carry ไง เนี่ยอันนี้ผมห้าวไปหน่อยนะ คือผมคิดว่าไปเชียร์เขาจะ เอ่อ เขาจะวิ่งไปไอ้นี่ไง ผมคิดว่าไปเชียร์เขาจะวิ่งไปหา ไม่ใช่หาดิ คิดว่าเขาจะฆ่าแรคคูน ผมก็เลยเข้าไปช่วย แต่ว่าเขาวิ่งหนีมานะ <laughs> ผมก็เลย เออ โอเค พลาด พลาดเองแหละที่พุ่งเข้าไปอะไรเงี้ย และห้ามดาวเกมนี้ก็คือแรง damage นี่รุนแรงใช้ได้อยู่นะ ดูดิ เนี่ย ตายฟรี
An enemy hero has been defeated.
ให้ดูกระเชียร์เล่นนะ
Victory streak. Victory streak. Double K O. Rampage. Shut down.
ในแรงค์บนบนตัวหน้าหยิบนี่ก็หลายตัวเลยนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่โดนแบนนะ ก็จะมี
Protect ally
เอ่อ อีคาริส แบ็กไนท์ เลดี้ซิส ฮิวแมนทอร์สก็หยิบได้นะ ถ้าเกิดว่าเล่นเก่ง <laughs> หมอแปลก สตาร์ลอร์ด อะไรอีก มิสเทริโอ ธานอส อะไรอีก เวนอม คือหลายตัวมากนะครับ คือสล็อตแบนนี่คือไม่พอ <laughs> ตัวโกงๆมันเยอะมากนะ แต่บางตัวมันก็ไม่ได้เก่ง มันไม่ได้โกงน่าเกลียด เหมือนตัวที่เป็น auto ban หลายๆตัวนะครับ มันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้นะ แต่ตัวที่โกงแบบน่าเกลียดเนี่ย มันก็จะมีธานอส มีหมอแปลก มีมิสเทริโอ อะไรเงี้ย ส่วนอีกสล็อตอีกช่องหนึ่งก็เลือกเอาแบน หลายๆตัวก็จะมี ที่นิยม แบนช่องสุดท้ายกันเนี่ย ก็จะเป็น Black Knight Lady Sif Star Lord สามตัวนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบน Black Knight แหละ เพราะว่าตัวมันน่าเกลียดมากจริงๆนะ ก็คือถ้าโดนมัน วิ่งมาชนเนี่ย ก็เรียกได้ว่า คือมันโดนทีเดียวตายเลยจริงๆนะ โดน Black Knight วิ่งชนนะ แล้ว Lady Sif กับ Star Lord เงี้ย ยังพอได้เถียงไง แต่ Black Knight นี่คือแทบไม่ได้เถียง เขาก็เลยนิยมแบน Black Knight กันนะ แต่ว่า มันก็แล้วแต่คนนะว่า ไม่ชอบตัวไหน มากกว่ากัน แล้วแต่คนที่เป็น pick สุดท้ายอะคนที่เป็นแบน pick สุดท้ายอะ ว่าเขาไม่ชอบตัวไหนมากกว่า อยู่ที่เขาจะเลือกเนาะ ก็เราก็ไม่ ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรอะ แต่ขอให้แบนในพวกนี้เถอะ เพราะว่าถ้ามันหลุดมาเนี่ย มัน สู้ยากจริงๆนะ มันทำให้ทีมเล่นยากมากนะครับ
An ally hero has been defeated. Protect ally turret. Assemble. An ally hero has been defeated. Amazing.
เนี่ยอันนี้ที่ผมเอา เอามาพาดมาเพราะว่า จะเอามาเทรดสู้กับแรคคูนนะ แล้วก็ จะได้ สู้กับ Daredevil ได้ด้วยนะ ถ้า Daredevil เขาพุ่งมาฆ่าเราอะไรเงี้ย จะได้กดอัดนะ มันก็จะพอเถียงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอาอย่างอื่นมาบางทีมันเถียงไม่ได้ไง
Protect ally turret. An ally turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. Incredible. Retreat. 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 Legendary.
Let history proclaim the name of Icarus!
Attack. Victory streak. An allied hero has been defeated. Protect. Double K O. Victory streak.
อืม แต่เกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ที่น่าสนใจอะไรมากมาย มั้ง เพราะว่า เกมมันก็นำตั้งแต่ต้นต้นแล้วเนาะ เพราะว่าเราได้ตัวโกงหลายตัวนะ ถือว่าตัวโกงคือสามตัวเลยนะ ทีมผมเนี่ย สี่เลยก็เรียกได้นะ เพราะแมนทิสก็เป็นซับที่ ที่เก่งมากตัวหนึ่งนะครับ ถ้า
An allied turret has been destroyed.
ถ้าไม่ ถ้าไม่นับ
Rampage.
สกาเลตนะ ที่เป็นเมจที่แบบ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เนี่ยตัวผมตัวทีมผมก็จะเป็น
Double K O.
คือตัวโกงแทบทุกตัว
Shut down.
ยกเว้น สกาเลตที่มันไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรมาก ตัวมันเล่น มัน skill มันแรงดีแหละ แต่ว่ามันไม่มี mobility ไง
An allied turret has been destroyed.
คือถ้าทีมนู้นอ่ะ เขาเก่งกว่านี้อะ บอกเลยว่าสกาเลตคือเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะว่าทีมนู้นก็มีตัวที่ สามารถปิด job สกาเลตได้แบบ easy easy หลายๆตัวเลยแหละ
An allied turret has been destroyed. Retreat. Retreat.
แต่ทีมผมก็มีฮีโร่ที่ค่อนข้างโกงมากจริงๆนะฮะ เพราะว่า ดูสิ ทั้งอิคาริส ทั้ง แบ็กไนท์ ทั้งเวนอมอ่ะ นั่นแหละ มันทำให้ทีมนู้นเล่นยากมากนะ บอกเลย
An enemy hero has been defeated.
เนี่ย
Triple K O.
เนี่ยดูพลังของอิคาริส
Legendary.
ตัวมันน่าเกลียดมากจริงๆนะ ด้วยความที่มันตีกระจายด้วยแหละ มันทำให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม ได้แบบ easy easy อะ ถ้าหลบ skill ได้นะ
Protect ally turret. An allied turret has been destroyed. Protect ally turret. Legendary! An allied turret has been destroyed. Protect ally turret. An allied turret has been destroyed.
เกมนี้คือเขาเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย ดู Daredevil ก็เข้ามาแบบเข้ามาตายแบบงงๆ Human Torch ก็เล่นไม่เก่งนะ Rocket ก็เล่นไม่ได้นะ พร้อมเจอม้าไง เจอม้ากับ
An enemy hero has been defeated.
อ่า เวนอมนะ
Victory streak.
มันเล่นยากมากอะ
Ace.
ก็จบไปด้วยความว่องไวแสง
Ally turret.
คือตัวฝั่งตรงข้ามมันก็ถือว่าพอใช้ได้แหละ แต่ว่า ตัวทีมผมมันโกงเกินไปนะ มันก็เลยทำให้ฝั่งโน้นคือเขาไม่มีทางสู้เลยนะ อย่าง Daredevil เนี่ยมันก็ต้องการของในระดับหนึ่งนะ แถมเกมตามอย่างนี้คือเล่นไม่ได้ เพราะ Daredevil มันตัวบางมากนะ คือบอกเลยว่าโดนไม้ชนทีหนึ่งนี่คือตัวปลิวแน่นอน แล้วก็ล็อกเก็ตนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ มาชนก็ตายเหมือนกันนะ โดนเวนอมกระโดดอัดก็ตายนะครับ มันจะมีคนที่เล่นได้ก็คือ ฮามดาวที่เป็นแทงนะ แล้วก็ อ่า ไอไอ Human Torch เนี่ย มันเป็นคนที่ควรจะ ควรจะเป็นคนพยุงเกมนะ รอจนกว่าล็อกเก็ตจะเกิด แต่ว่ามันก็พยุงไม่ไหวนะครับ เพราะว่า อ่า Human Torch มันโดนสกาเลตไง มันน่าสงสารที่มันเจอสกาเลตด้วยแหละเกมเนี้ย ถ้ามันเป็น mage ตัวอื่นอะที่มันไม่มี skill stun ล็อกหัว มันก็อาจจะพอเล่นได้แหละ อย่างมาวด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือ เขาควรจะเล่นได้ดีกว่านี้นะ แต่ว่า ด้วยความที่ทีมผมมันมี damage ที่หนักมาก ก็เลยทำให้เขาเล่นยากนั่นแหละ เนี่ยดู damage คือผมเพิ่งมาเล่นเมื่อ ไอ ดี นี้นะ เพิ่งเล่น เมื่อไม่กี่วัน ก่อน ปั๊มจากแรงค์อะไรนะ เนี่ย อันนี้คือผมกดเดี่ยวนะ ในวันที่ วันที่ไหนวะ นี่ นี่คือกดเดี่ยว <laughs> กดเดี่ยวตั้งแต่วันที่ห้านะ คือสี่เกมแรกอะ โอ้โห ทรงดีมาก แต่พอหลังๆอะ ทีมมันเกินไปอะ มันไม่ไหวอะ ดูดิ แพ้หกเกมติด คือแม่งแบบ เซ็งอะ แล้วก็มา ก็ชนะ แพ้ ชนะ แพ้ เนี่ย มาเรื่อยๆ จนมาวัน อันนี้ก็ยังกดเดี่ยวอยู่นะ แต่ว่าพอมากดทำ อ่า พอมากด มากดสองคน มันก็ง่ายขึ้นมาอีกหน่อย เพราะมันมีคนช่วยแบกไง เนี่ย ก็พอกดสองมาก็ชนะรัวๆรัวๆเลย <laughs> คือ ถ้ากดสองใช่ไหม ต่อให้ทีมจะห่วยยังไงอะ มันก็ยังพอพยุงกันสองคนไหวไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วยเกินไปนี่มันก็ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าอันเนี้ยคือ คือถ้าผมสมมุติผมเล่นป่าใช่ไหม ก็จะให้ป่าเชียร์เล่น mid lane อะไรเงี้ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็ป่าเชียร์ก็จะเล่น mid lane นะซะส่วนใหญ่ เนี่ยอันนี้ผมป่าแล้วป่าเชียร์เล่น carry นะ เนี่ยแต่ก็จะเห็นว่า นี่ป่าเชียร์ก็เล่น mid lane แล้วผม carry นะ ผมจะเล่นอยู่สองตำแหน่งก็คือ ป่ากับ carry เพราะอะไร เพราะมันเป็นตำแหน่งที่แบกนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่เล่นนี่ไม่ใช่เพราะเป็น main หรือเป็นอะไรเลยนะ เพราะมันเป็นตำแหน่งที่แบก ใน rank ใน rank นี้คือตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งสำคัญมากนะครับ เนี่ย ก็ต้องช่วยกันพยุงกันสองคนเนี่ย ดูเกมนี้ คือเพื่อนแทบไม่มีประโยชน์อะไรใน ในทีมเลยดูดิ ดู damage แต่ละตัว เนี่ย ให้ดู damage เนี่ย เนี่ย มัน มันต้องมีคนหนึ่ง ที่เล่น mid lane หรือไม่ก็ carry เราต้องมีอีกคนหนึ่ง ที่เล่น ป่านะ ถ้าจะไปกันสองคนนะครับ ถ้าเล่นตำแหน่งอื่นเนี่ย อย่าหวังว่าจะชนะนะฮะ <laughs> ต้องมีคนหนึ่งเล่นป่าละที่แน่ๆ ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะ ต้องไปดีลกับทีมที่เหลือว่าเขาจะได้ carry หรือว่าเขาจะได้ mid lane นะครับ เนี่ย ถ้าได้ mid lane ก็ดีไปนะ เพราะว่า mid lane เป็นตำแหน่งที่ จะสามารถช่วยพยุงต้นเกมได้นะ ให้ป่าพอที่จะสามารถ มีของแล้วก็ทำเกมขึ้นมาได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ได้ carry ก็ไม่เป็นไร ก็พยายามดึงให้ไป late game นะ อันเนี้ย คือเขาแย่งตำแหน่งแบกๆกันไปหมดแล้วผมก็เลย ต้องจำใจไปเล่น อ่า top lane นะครับ นะ แต่ต่อให้เล่น top ออกแทงล้วนยังไงแม่งก็แบบ <laughs> ดูทีมดิ นั่นแหละสภาพนะ แต่ละตัว เนี่ย ต้องมีคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยเห็นไหมพอเมื่อกี้ปาเชียไปเล่น top lane ใช่ไหม คือตัวมันเก่งก็จริงแต่ว่า top lane มันก็นั่นแหละ มันไม่ค่อยได้ทำอะไรใน fight สักเท่าไหร่ไง เพราะว่าต่อให้ตัว top ตัวนั้นมันจะโอเคขนาดไหน แต่ว่าถ้าเขาแข็งกว่า มันก็ เขาเรียกว่าไง สู้ยากอยู่ดีนะ นี่ขนาดเกมนี้คือ ปาเชียฟาร์มนะ แล้วผมได้ได้ top lane เห็นไหม ไม่ต่างกันเลย ดูดิ คือพอผมได้ top ปุ๊บ มันก็ช่วย อ่า ไม่ใช่ปาเชียฟาร์มดิปาเชียเล่นกลาง แล้วพอผมได้ top ปุ๊บ ผมก็แทบจะไม่มีบทบาทหน้าที่อะไรในเกมเลยนะ ดูดิ เพราะว่ามันต้องให้ mid lane หรือ carry เนี่ย ช่วยกันพยุงนะ ต้นเกมไปจนถึงกลางเกมเพื่อให้ป่าเนี่ยจะมีของมากพอที่จะมา gank ได้นะ เนี่ย เห็นไหม พออันนี้ผมเล่นป่าแล้วแบบมันไม่ work ใช่ไหม เพราะว่าเกมนี้คือ <laughs> แม่งทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะ ทีมแม่งแบบมึนๆอ่ะ คือ Lady Sif ก็คือแพ้ แพ้วูเบอรีนต้นเกมหนักมาก ทั้งที่วูเบอรีนมัน อ่า อะไรนะ สกอร์เละขนาดนั้นนะ คือวูเบอรีนวิ่งเข้าป่าผมสามรอบอะต้นเกมผมก็แบบเหนื่อยอะมันทำให้ผมจนแล้วก็สู้ยากนะ แถมตัวเอ่อเกมนี้เล่น Quicksilver ซึ่งตัวมันบางด้วยนะ มันทำให้สู้ใครก็ไม่ได้เลยนะในเกมนี้ นั่นแหละครับ ก็เลยต้องไปเชียร์ก็เลยต้องแบกนะ แบก damage ไปหนักหนักหน่วงจะได้อยู่เหมือนกัน เนี่ยมันต้องมีสักคนหนึ่ง ต้องมีคนหนึ่งเล่นป่า แล้วอีกคนอีกสองคนเนี่ย อีกหนึ่งหรือสองคนเนี่ย ให้เล่น mid lane กับ carry นะครับ ถึงจะสามารถแบกใน ใน rank นี้ได้นะ rank Diamond เนี้ย เนี่ย ซีซั่นนี้เล่นไปสามสิบหกเกมนะ แต่ก็เอาจริงๆก็คือเพิ่งมาเล่นเมื่อ เมื่อไอเนี่ยไม่กี่วันก่อนนี่แหละ เพราะว่าเนี่ยก็เล่นไปเนี่ย คือก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นนะ เนี่ยดูดิ แต่ว่ามันก็เอ่อมันเป็นต้นซีซั่นอะแล้วพอไปกดสามคนกับหมูแดงแล้วก็ไปเชียร์ใช่ไหม แล้วมันเจอตี้อดีต อ่าเขาเรียกว่าไง อดีตจอมราชันอะมันกดมากันสามตัวห้าตัวเงี้ย มันไม่ไหวก็เลยพัก พักการปั๊มแรงไปก่อนนะ แล้วก็ผมก็เลยมาเล่นเอาตอนนี้นะ ซึ่งตอนนี้หมูแดงก็ไม่ได้เล่นนะ เพราะว่ามันทำงานแล้วก็เหนื่อยนะ <laughs> <laughs> เขาพูดมาอย่างนี้นะ ก็เลย เออ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นให้ อะไรเงี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะ ให้ดูอัตราชนะนะ พอ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย